สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 วันนี้คุณครูเหมียว หรือคุณครูทิยพรสอนเกต จะพานักเรียนไปฝึกอ่านสะกดคำเช่นเคย แต่ก่อนที่เราจะไปฝึกอ่านสะกดคำนั้น เรามารู้จักกับจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนเลยนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. นักเรียนสามารถอ่านสะกดคำได้ถูกต้อง 2. นักเรียนสามารถบอกมาตราตัวสะกดได้ถูกต้อง และ 3. นักเรียนใฝ่เรียนรู้ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ มาตราเกอว เรียกว่าแม่เกอวก็ได้นะคะ เป็นคำที่มีวอแหวนเป็นตัวสะกด พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฝึกอ่านกันเลยค่ะ กอาวอ เก้า จออาวอ เจ้า ดออาวอ ดาว ตออาวอ ตาว คออาวอ ข้าว งออาวอ งาว ชออาวอ ชาว ซออาวอ ซาว ยออาวอ ยาว รออาวอ ราว ลออาวอ ลาว วออาวอ วาว ขออาวอ ขาว ชออาวอ เฉา สออาวอ สาว หออาวอ หาว ขออาวอ ขาวไม้โท ข้าว กอแอวอ แกวไม้โท แก้ว หอแอวอ แหวไม้โท แห้ว กอเอียวอ เกียว จอเอียวอ เจียว ดอเอียวอ เดียว คอเอียวอ เคียว ชอเอียวอ เชียว ซอเอียวอ เซียว ทอเอียวอ เที่ยว ยอเอียวอ เยี่ยว รอเอียวอ เรียว ขอเอียวอ เขียว ฉอเอียวอ เฉียว สอเอียวอ เสียว กอเอียวอ เกียวไม้เอก เกี่ยว ดอเอียวอ เดียวไม้เอก เดี่ยว อเอียวอ เอียวไม้เอก เอี่ยว คอเอียวอ เคียวไม้เอก เคี่ยว ชอเอียวอ เชียวไม้เอก เชี่ยว ทอเอียวอ เทียวไม้เอก เที่ยว ขอเอียวอ เขียวไม้โท เขี้ยว บอเอียวอ เบียวไม้โท เบี้ยว สอเอียวอ เสียวไม้โท เสี้ยว อย่าลืมนะคะนักเรียน ถ้าเราหมั่นฝึกอ่านออกเสียงอยู่บ่อยๆ จะทำให้นักเรียนเป็นคนอ่านหนังสือเก่งได้นะคะ สำหรับคลิปนี้คุณครูเหมียวขอฝากไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย